อยืน
อ่า
เออ
ค่อยๆครับค่อยๆทำลงให้สุดลงให้สุดครับคุณแม่
ลงให้สุดเลยทิ้งเลยเออ
อ่ายืน
ยืน
ยืน
โอเค ไหวไหมครับเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยไหมคะ
คุณแม่ครับอันคราวนี้ต่อไปครับคุณแม่ยกขาหนึ่งข้าง
ฮะ ยกขาหนึ่งข้าง
ขาไหนขาเดียว
ไหนยกข้างยกข้างซ้ายก่อนที่ยก
ข้างไหนข้างไหนก่อนข้าง
ยกข้างซ้าย
ยกที่
ซ้ายก่อนอ่ายืนเก่งไว้นะครับกระต่ายขาเดียวนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง
เอ่อ
หนึ่งสองสามสี่
สองสาม สี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้าสิบโอเค
เก้า สิบ
เอาอีกข้าง
อ่าวางลงครับคุณแม่นี่แข็งแรงจังเนาะ
ลง ลงลงเอาอีก
แต่
<laughs> แข็งแรง
ข้าง
แต่สู้แต่สู้อันนี้จะลำบากนิดนึง
ใช้ได้เลย อ่าคุณแม่ครับช่วยช่วยหน่อยข้างซ้ายไอ้ข้างขวา
ข้างขวา
อ่า
เอาเอาไม่ได้
อย่านั่งละอ่ายืน
ยืนยืนยืนยก
ยืนยืนอ่ะย
อ่า
ขายกขายกขา
ยกขายกขาขวา
อ่าหนึ่งโอ้สบายแล้วสอง
อ่า
ได้อยู่นะ
สามสี่
อืม
ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบโอเคครับวาง โอเค
วางวางไปหลังหน่อย วางหลังเออ
อ่าวางให้ ยืน